สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้อยู่กับแฮปปี้นะคะในช่อง Goship Gosell ระบบหลังบ้านขายของออนไลน์ที่ดีที่สุดในประเทศไทยค่ะเราอยู่กันที่อาคาร Major Tower นะคะชั้น สิบห้า นะคะกับ ไอ ซี เอ็กซ์ นะคะซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะคะว่า ไอ ซี เอ็กซ์ นะคะคืออะไรนะคะนี่คือศูนย์รวมนะคะของ commerce หลากหลายนะคะที่จะมารวมธุรกิจกันไว้ที่นี่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันในงาน Meetup สองพันยี่สิบสี่ ค่ะที่รวมตัวเหล่าวิทยากรมากความสามารถรวมถึงโค้ชหลายๆท่านนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์นะคะว่าทำยังไงให้ธุรกิจของคุณเติบโตมั่นคงมั่งคั่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ
มีอ่านหรือว่ามีท่านไหนเปิดจ่ายค่าคอมอยู่ใน Shopee Lazada อยู่แล้วบ้าง มีไหมฮะ มีใช่ไหมฮะนะครับ ทุกวันนี้คือถ้าเราอยากจะเปิด incent เราอยากจะกระตุ้นทำยังไงเราอาจจะต้องให้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่ม อย่างนั้นถูกไหมฮะแต่สุดท้ายนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลายๆแบรนด์การให้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มมันไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับยอดขายที่เพิ่มและอันนี้เขาถามถึงต่อมาว่า ให้ระบุว่าคนไหนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เบอร์ใหญ่ๆที่เขาติดตามอันนี้เขาถามว่า which influencer celebrity were influenced by คือได้รับอิทธิพลจากใครก็พิมรี่พายก็ขึ้นมาอันดับ top นะครับ มียาย่ามีณเดชน์
คุณจะเริ่มยิง ad เนี่ยครับอาจจะต้องคุย คุณควรต้องเริ่มระดับร้อยชิ้นถึงจะเริ่มยิง ad ได้ คุณซื้อต่ำกว่าร้อยอ่ะคุณจะไปยิง เปลืองตังค์ เพราะอะไรครับ ใครใส่ยิง ad จะรู้อยู่ ad ยิงครั้งแรกปั๊บมันปังเลยไหมฮะ <laughs> ทำขึ้น ad ขึ้นมาตัวแรกแบบมันปังเลยไหมมันไม่ฟลุกขนาดนั้นโอเคนะครับมันอาจจะฟลุกแล้วแบบปังเลยตั้งแต่ตัวแรกนะกว่าคุณจะ test แบบโน่นนี่นั่นกว่าเพจคุณจะแข็งแรงกว่าเฟซคุณจะเขียว มันหมดเงินไปตั้งเยอะแล้ว มันไม่คุ้มกับที่คุณมา เพื่อทำสิ่งนั้นเพื่อจะมาขายของแค่ยี่สิบสามสิบชิ้น
ไม่ต้องเสียเวลาจัดการค่ะใช้คนน้อย คือที่ผ่านมาที่เป็นมีตัวแทนนะคะแทนมีพนักงานทั้งหมดแบบไม่ถึงสิบคนนะคะ เราต้องคิดตลอดค่ะว่าทำยังไงให้เรากับเขาเติบโตไปด้วยกัน ให้เงินเขาไปสองหมื่นแล้วเขาก็ไลฟ์สด แล้วก็แจกเงินคนดู เจ้าของแบรนด์เป็นคนแจกนะ แล้วเขาก็จะขายของไปด้วย แล้วพอได้ออเดอร์อ่ะ ก็ต้องโยนให้ตัวแทนทั้งหมด
อย่างแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ที่อยู่กับเราครับเพิ่งเข้ามาปีเดียวคือแบบสองร้อยล้านเลยก็มีอย่างเงี้ยสามร้อยล้านเลยก็มี ส่วนแบรนด์เก่าๆก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยู่แบบเดิมอ่ะเขายังยึดถือวิธีการเดิมๆเราค้นพบว่าเฮ้ยเขาไปต่อไม่ได้ว่ะออเดอร์เขาน้อยลงอย่างเงี้ยแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเขาไม่มี พันธะผูกพันใดๆทั้งสิ้นแล้วเขาอะไรกันไปกับ TikTok อย่างเงี้ยมันทำให้แบบยอดเขาโตขึ้นมากๆเลยนะครับทีเนี้ยเราก็เลยค้นพบว่าเฮ้ย ตอนนี้มันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะมันเปลี่ยนไปตาม ตลาดที่เราอยู่ เปลี่ยนไปตาม Marketplace ที่เรา ที่เราใช้กันอยู่
อ่าเป็นเจ้าของแบรนด์ชื่อว่าแบรนด์ชัมบี้ครับผมเป็นแบรนด์สกินแคร์ที่อ่าเน้นลูกค้าไปที่กลุ่มเด็กวัยรุ่นนะครับเด็กมัธยมนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวแอบให้พี่ทัศน์เปิดแบรนด์ให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ครับทำการตลาดหลักๆบน TikTok นะครับลองดูครับพี่ลองดูก็คือจะเห็นว่าหน้าตาแบรนด์ หรือว่าคอนเทนต์บนช่องครับมันจะดูแบบว่า วัยรุ่นมากดูเด็กมากดูไม่เข้ากับบีครับจริงๆมันคือแบรนด์แฟนบีครับแล้วก็บีก็เข้ามาช่วยทำการตลาดให้นะครับในปีนี้ครับก็ตั้งใจจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า community marketing คืออยากให้ช่องชัมบี้ครับมันเป็นที่ที่เด็กมัธยมอะ มาคุยกัน มาเอ้ยมาเอ้ยอยากให้พี่คนนี้มา อยากให้พี่คนนี้มา
คนที่เข้ามาโกงในประเทศไทยครับคิดว่าเป็นชาติอะไรมากที่สุด ไทยคิดว่าชาติอะไรมากที่สุดครับ อ่าเวียดนามมา ประเทศอะไรครับอ่ะจีนจีนใครคิดว่าจีนครับใครคิดว่าจีนยกมือ ใครคิดว่าอินโดยกมือ อินโดอินโดใครคิดว่าเวียดนามยกมือครับ โอเคถูกต้องครับเวียดนามเยอะที่สุด ทำไมเพราะอะไรถึงเป็นเวียดนามยังคุยกับพี่ตั๊ดอยู่เลยเพราะอะไรนะครับรู้ไหมว่าทำไมเวียดนามถึงเข้ามาเยอะที่สุดเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเข้ามาทั้งระบบหลังบ้านเนี่ยนะและเขามีตัวแพลตฟอร์มของเขาเพราะฉะนั้นอ่ะผมกับพี่ทัศน์ยังบอกกันอยู่เลยว่า เฮ้ยเราน่าจะ ทำ community หรืออะไรบางอย่างให้ชวนให้คนไทยครับใช้ของคนไทยเพราะว่าเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเอกราชทางข้อมูล
จัดเป็นคลาสอบรมผู้ประกอบการนะครับเป็นคลาสเล็กๆประมาณสักสิบยี่สิบคน ก็มีหลายๆคนที่มาเรียนเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นเจ้าของคลินิกแล้วก็ทำอีคอมเมิร์ซขึ้นมานี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเนี่ยเริ่มออกมาทำสถาบันแล้วก็ค้นพบ pain point บางอย่างของตัวธุรกิจหลายๆอย่างนะครับ ตัวแทนมาเนี่ยผมรู้สึกว่า บรรยากาศการเจอกันทุกๆสัปดาห์เนี่ยมันมีความสำคัญ มันอาจจะไม่ใช่เป็นเชิงโน้ตฮาวหรือเทคนิคแต่มันเป็นเรื่องของการเติมไฟการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันผมเลยคิดว่าคือถ้าผู้ประกอบการเนี่ยมาอยู่ในคลาสผมแล้วก็ต่อ community กันเนี่ยเดือนละประมาณสัก สองถึงสี่ ครั้งผมคิดว่าเขาจะมีโน้ตฮาวและมีไฟหล่อเลี้ยงตลอดเวลา
ตอนนี้ถ้ามีคนทักแอดมินมาแล้วถามว่าสินค้ากินยังไงอย่างเงี้ยครับผมจะบอกว่าสะดวกดูไลฟ์ไหม เพราะผมใช้ลูกค้าเนี่ยไปปิดการขายที่ไลฟ์เลย ถ้าลูกค้าสะดวกเสร็จปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยว่าอัตราการปิดเนี่ยเราจะปิดได้ดีกว่าที่เขาพิมพ์แชทอะประมาณเท่าตัวเลย
ไอ้บูปินในมุมที่ผมกับออฟทำผมเล่า scope แบบนี้แล้วกันตอนนี้เราสองคนอาจจะมีพนักงานผมโตมาจากการที่ขายของจีนแล้วก็กระโดดไปทำตัวแทนแล้วก็เบี้ยวแทนอยู่ในพอร์ตสักประมาณเป็นแบบหลักหมื่นในช่วงที่ได้ทำใช่ไหมครับแล้วก็ออกมาทำบริษัทกันเนี้ยก็คือในเครือมีเรามีพนักงานเพิ่งจับมาประมาณร้อยคนที่เพิ่งจัดงานเลี้ยงปีใหม่สิ่งที่เราเกิดขึ้นเรารู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยเราสองคนไม่ได้อยากจะอยู่ในบริษัทในมุมที่เป็นหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งแต่เราอยากจะสามารถออกจากบริษัทมา แล้วก็มีพนักงานที่สามารถทำแบบเรา อาจจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยเนี่ย เค พี ไอ ได้เหมือนเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
มีคนมาสมัคร สี่พัน คน สี่พัน คน ผมขายให้คนละร้อยเอง ก็คือสี่แสนทันทีเลยโปรโมทชั่วโมงนึงปุ๊บคนอื่นแย่งกันสมัครทั้งหมด สี่พัน คนคนละร้อย เริ่มเรียนเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมา คุณคิดว่า สี่พัน คนมาเข้าครบไหม <laughs> ผมว่ามีประมาณเกือบเกือบห้าร้อยถึงพันคนนะที่ลืมมาเรียนเว้ยคุณลืมไหมว่ากูจ่ายไปร้อยหนึ่ง นี่แหละคือมันการคัดคนไงคือมันไม่ได้ตั้งใจมากนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นคือใน สี่พัน คนจะมีคนตั้งใจจริงที่เรียนตั้งแต่ day one จนครบสามสิบวันเนี่ยประมาณสัก พันห้าร้อย สองพัน อ่าแต่ผมถามเราต่อให้เราจะแบบโอ้โหอู้ฟู่เลยนะเราจ่ายมาประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน วัดคุณท็อป สองหมื่นสองพัน ของคุณของคุณตีโบ๊ท เราจะลืมไหม สองหมื่นเจ็ด เราลืมไหม
ไม่
ผมว่าเราคงไม่ได้ป๋าขนาดนั้นเนาะ แล้วพอเรามาเนี่ยเราจะตั้งใจไหม คือคือคือมันจะคนละเลเวลเนาะผมว่าคงไม่มีใครจ่าย สองหมื่นเจ็ดพัน มามาฟังประมาณชั่วโมงแม่งไม่ดีว่ะกูกลับก่อนแล้วกันผมว่าเราคงให้โอกาสมากขนาดนั้น สุดท้ายคือพอคนเรียนจบ อาจจะไม่ทุกคนที่ทำแต่ผมจะให้เป็นคูปองต่อให้เขามาในคอมมูนเนี่ยอีกประมาณสี่วีคลองมาดูในคูในคอมมูนเป็นยังไงบ้าง
คือ sector e-commerce เราโชคดีที่พี่ทอมจะมาวาง blueprint ให้พวกเรา เพราะว่าพี่ทอมก็คือเป็นเป็นคนที่อันดับต้นๆในประเทศไทยและกันในการวาง blueprint ของงานให้มันประสบความสำเร็จ อย่างที่ผมเกริ่นมาเมื่อเมื่อตอนเช้าคือวงการเราคือมันวุ่นน่ะมันมีงานประมาณแบบหนึ่งล้านแปดอะไรเงี้ย ซึ่ง เราเราเหมือนทำงานจับฉ่ายเนาะดังนั้นเนี่ยเราได้ มือดีนะครับในการทำ blueprint ให้พวกเราเนี่ยผมคิดว่า sector เราเนี่ยจะโตอีกเยอะนะครับ แล้วผมคิดว่า อยากให้ ไอ ซี เอ็กซ์ เนี่ยช่วยผลักดัน ให้พวกเราเนี่ยที่อยู่ในวงการ e-commerce เนี่ยโตขึ้นนะครับผมคิดว่าผมมั่นใจว่าปีเนี้ย ไอ ซี เอ็กซ์ น่าจะมีชื่อเสียงค่อนข้างแบบ ดังมากในในวงการของพวกเราเนาะแล้วก็คิดว่าพวกเราก็จะเป็น synergy แล้วก็โตไปด้วยกัน
สวัสดีครับผมโค้ชเดวิดปวรวัฒน์คุณสะอาดศรีนะครับวันนี้ก็มาบรรยายนะครับในหัวข้อเรื่องของการวางโครงสร้างเกี่ยวกับระบบตัวแทน นะครับผมก็นักเรียนที่มาเรียนวันนี้น่ารักมากๆเลยนะครับผมก็ยินดีที่จะแบ่งปันมากๆเลยนะครับผมสิ่งหนึ่งนะครับวันนี้ที่เป็นไฮไลท์ของ สิ่งที่ผมพูดในวันนี้เลยนะครับผมก็คือเรื่องของการวางโครงสร้างและแน่นอนครับถ้าเรามีระบบที่ดีมันจะช่วยให้เราที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะครับผมทำงานง่ายขึ้นใครที่กำลังมองหาระบบดีๆอยู่นะครับแนะนำมาลองพิจารณานะครับเลือก Gosell ดูรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
สวัสดีนะคะ ชื่อแพรค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Shining ค่ะ วันนี้ก็ได้มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำระบบตัวแทนควบคู่กับการทำพันธมิตรให้เติบโตไปพร้อมๆกันค่ะ ก็วันนี้ก็รู้สึกแบบประทับใจมากนะคะ ที่แบบมีคนให้ความสำคัญเรื่องนี้ แล้วก็หวังว่าข้อมูลที่แชร์วันนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์ค่ะ แล้วก็ ใครที่อยากจะมีระบบตัวแทนพร้อมกับระบบพันธมิตรนะคะ ที่แบบสามารถเก็บข้อมูลให้เราไปพัฒนาต่อได้ ก็แนะนำ Gosell เลยค่ะ เป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้ยนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์แบรนด์คอสมิกค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ทัศน์มาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้โอกาสได้มางานนี้นะคะ ได้เปิดโลกในการทำธุรกิจแล้วได้มุมมองในการทำแบรนด์เยอะมาก ๆ เลยค่ะ แถมยังได้เทคนิคจากน้อง ๆ ที่มาแชร์ในงานนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ